กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมอยู่ผมนะเกมใหม่ล่าสุดนะคล้ายๆมังกรหยดไอเดนนะแต่เป็น store นอกไต้หวันนะต่อ VPN นะก่อนจะเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอ Top Up มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะไม่ว่าจะเป็นเกมใน store ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมนะไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact Honkai Star Rail นะ Solo Leveling Black Clover ตู้ใหม่มาแล้วนะแล้วก็อีกหลายๆเกมเยอะแยะมากมายไปดูที่เว็บไซต์หลักเราได้ otopUp.com นะหรือไม่ก็ไปที่เพจ OTopUp นะ เติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง OTopUp นะครับผมลิงก์ปักหมุดให้ใต้คลิปกับปักหมุดใน stream นะครับผมนะ เนี่ยใส่ชื่อก่อนนะผม เอาละครับผมคล้ายๆมังกรหยกไอเดนนะแต่ว่าภาพ คนละแบบเลยนะ สไตล์นี้เกมจีนก็ออก มาค่อนข้างสามสไตล์3รูปแบบแล้วเนาะ อันนี้ผม อันนี้จะเป็นตัวผู้หญิงนะเป็นเหมือนลูกกวนอูนะครับตัวนี้ นี่ครับรูปแบบคล้ายๆกันเลย น่าเล่นนะสำหรับใครหา แนวจัดทีมต่อสู้งานดีๆภาพลายเส้นกับ สวยๆแบบนี้นะ คล้ายๆสามก๊กก็นี่เลยนะครับผม ต่อ VPN นะครับผมไต้หวันแค่นั้นเองนะง่ายๆ ต่อเสร็จปุ๊บพอมันโหลดนิดหน่อยก็ปิด VPN แล้วก็เข้าเกมได้เลยนะครับ แนวสามก๊กเลยนะครับ เหมือนมังกรหยกไอเดนนะ store ไทย คล้ายๆไปดูปู่นะอันนั้น store ไทยปู่น้ำแข็งอันนี้ปู่ไฟ <laughs> ไฟหรือดินไม่รู้นะ เห็นแวบๆนะผมนี่ฝ่ามือ อรหันต์ อันนี้ก็เปิดกระชานะผม ดูดีๆนะครับผมว่าเขาสอนแบบไหนยังไงนะจะได้จำได้ ถ้าเปิดกระชาโคตรเท่ นะป้ายนี้ยังคล้ายกันเลยนี่ครับผม นี่ครับอันนั้นเป็นน้ำแข็งอันนี้เป็นดินนะผม แจกด้วยนะครับผมไม่ต้องเปิดให้เสียเวลา แจกมาเลยนะครับผม ขายไหมเหมือนกันไหมแต่อันนี้น่าจะเป็นภาคใหม่กว่าภาคที่มันเปิดไทยนะ ตัวละครไม่เหมือนเลย แต่ลายเส้นรูปแบบ ใบกระชาคล้ายกันมากนะ ไม่รู้บริษัทเดียวกันหรือเปล่านะ อันนี้น่าจะเป็นเวอร์ชั่น2นะจาก store ไทย เวอร์ชั่นใหม่ แหมเป็นปู่ดินนะผมแต่ว่าไม่ใช่ปู่นะ เป็นหนุ่มเลยนะ หนุ่มพลังดินนะอันนี้ยังอยู่อยู่เลยไหม น่าจะเป็นเวอร์ชั่น2นะนี้ เพิ่งเปิดเองนะครับผมไม่ถึงเดือนเลยไม่ถึง2 อาทิตย์นะฮะ แจกตัวเก่งมาเลยฮะ ไปเยี่ยง อันนี้แหละฝ่ามือดิ้นไปเยี่ยงนะฮะ ใช้ท่าไม่ตายก็จะเป็นดินหนามแหลมๆแล้วก็เสียบศัตรูนะครับผม อันนี้เติมนะไม่ต้องนะอันนี้ไปต่อครับผม ตอนนี้เรามีอยู่3ตัว อันนี้ใช้ auto นะฮะ เดี๋ยวนี้คูณ2ต้องจบ 1-5 ถึงจะคูณ2ได้ ไปต่อครับผม 1-3 งาน artwork ดีมาก เป็นไอเดนนะงานดีมากผมจัดทีมต่อสู้ ไปยัง มีปู่ไม่ใช่ปู่เลย <laughs> มีตัวธาตุดินตัวนี้แม่งไปไกลมากนะ นี่ ระบบเปิดเพิ่มนะอันนี้น้ำเต้านะอันที่2ครับ ครับตัวนี้แข็งแกร่งขึ้นนะ ระบบคล้ายๆกัน กดตรงนี้นะน้ำเต้านะ ก็ไม่ยากแล้วสมัยนี้นะเล่นเกมภาษาอะไรก็ได้เพราะว่า เรามี translate อยู่เนาะแปลเอาได้ครับง่ายๆแปลนิดๆหน่อยๆพอเข้าใจได้ว่าไอ้ตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะ หรือไม่แปลเลยก็ดูเอาจากตรง skill แล้วกันนะ รู้ใช่ไหมว่าเราต้องปั้นตัวไหน <laughs> ต้องปั้นตัวเนี่ยดินธาตุดินนำเลย เพราะว่ารู้สึกว่ามันตีหมูด้วย ซัดเข้าให้ไป โป๊ะ ปาบ อันนี้น่าจะเป็นฮิวไหม ไม่ใช่ฮิวเป็น support ธรรมดา จบยังครับ 1-5 ครับผม จบแล้วอันนี้ 2-1 แล้วอันนี้ก็ กดคูณ2ได้แล้วคูณ4ได้แล้วครับเนี่ยนี่คูณ4เลย ไม่แจกเลยเลยเหรอ <laughs> นี่ไงครับเพียบเลย อันนี้รับไปครับป้ายคำสั่ง5ใบนะครับผม อันนี้ก็ไม่มีอะไรรับฟรี รับฟรีก็เป็นภาษาจีนธรรมดาไม่มีตัวเลขนะครับอันนี้จะฟรี รับฟรีไปหมดเลยนะ โอเค เนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม อันนี้ก็ออนไลน์นะครับผม จำไอคอนไว้อันนี้ก็ login ทั่วๆไปนะครับ อันนี้เติมแน่นอนตัวเลขนะฮะ อันนี้ Battle Pass ฟรีนะฮะ อันนี้กลอง น่าจะเป็นภารกิจนะอันนี้ รับไป อันนี้เสีย10เพชร เอาพลังน้ำยามาใช้นะครับ อันนี้เป็นกิจกรรมเขย่าเหมือนมังกรหยดภาคแรกของไทยเลยครับ เขย่า CMC อันนี้อะไรวะ รับได้นะอันนี้รับได้ อันนี้น่าจะเป็นกิจกรรมครับ เราจะหาใบ นี่ไงเจอแล้ว500โอ้โห จะซื้อยังไงวะเนี่ย <laughs> มีอยู่20เอง เดี๋ยวดูในซองจดหมายแจกอะไรบ้างครับผม แจกอีก2ใบ เราซื้อได้ เราซื้อได้ เรามีแล้ว ครบพอดีครับผม นี่เราก็ไปซื้อตรงดาบเนี่ย อ้าวไม่ใช่ <laughs> ตรงค้อนนะครับผม ลูกค้อน อ้าวไม่ใช่ เมื่อกี้ผมไปกดตรงไหนวะ นี่ครับตรงนี้ โอเค แล้วเราก็ไปเปิดกระชาตรงขวามือสุดนะฮะ มันมีตู้อันนี้ มี23ใบ ตู้อันนี้เป็นตู้แรนะฮะ ต้องใช้ใบพิเศษ แล้วก็กดตรงนี้แล้วกัน หวังว่าจะได้ตัวดีนะผม อันนี้กดสกิปข้ามทิ้งไปเลยนะฮะ ได้มา2ตัวนะครับผม นี่ครับปลาบูทองหน้าไม้ ไซส์บิ๊กบึ้มหน้าไฟ <laughs> หน้าจอใหญ่มากนะอันนี้ก็ได้นี่ด้วยนะผม โอ้โห 2ตัวตึงๆ ไอเกมนี้เปิดได้ตัวดีๆไม่เท่าไหร่ครับ ต้องเปิดตัวซ้ำด้วย สำคัญตัวซ้ำนะผม โอ้โห ได้ธนูหมดเลย ได้ซับหมดเลยครับผม หมดแล้ว อันนี้เหลือ5อันนี้เปิด5ใบ เฮ้ย ตกใจนึกว่าจะได้นะครับ ขนาดตัว3ดาว artwork ยังสวยเลย ได้แค่3ตัวนะครับผมก็ไปลงสนามได้ ว่าตัวเราตัวไหนเก่งบ้างนะ ตัวนี้ออกไปแน่นอนนะฮะ คนละตัวแล้วเปล่าวะ อ๋อตัวใหม่ เอาละครับตัวใหม่ทั้งนั้นลงไปนะ ไม่รู้ทำอะไรได้บ้างนะครับ โอ้โหไวมากคูณสี่มองไม่ทันเลยนะครับผมเดี๋ยว ปรับใหม่ก่อน เร็วเกิน โอ้โห เดี๋ยวผมเอาออโต้ออกก่อนดีกว่าไม่งั้นมันใช้ท่าไม่ตายเราไม่ได้ดูนะ เดี๋ยวต้องเอาออโต้ออกก่อน <laughs> ไม่ได้ดูท่าไม่ตายเลยครับผม โอ้โหเจอใครไม่รู้โคตรเท่เลย เดี๋ยวผมจะใช้ท่าไม่ตาย3ตัวใหม่ก่อน อาธนู ยิงขึ้นบนฟ้าแล้วลงข้างล่างนะเป็นหมู่ อันนี้ล่มนะผม อันนี้ธนูเหมือนกัน ประมาณนี้นะฮะ นี่ผมยังไม่ได้อัพเลยนะ <laughs> ชิบหายเวลหนึ่งตลอดทางเลยอะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะเกมเพลินๆนะน่าเล่น เหมือนมังกรหยกไอเดนภาค2เลยนะผม น่าสนใจมากนะ ก็ลองมาเล่นดูแล้วกันนะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม